เมื่อคืนนี้มีประกาศเป็นแบบเหมือนแบบรายชื่อนักเตะที่
ผู้ท้าชิง
เข้ารอบบัลลงดอร์เขาจะมีเหมือนประกวดนางงามอะ
ใช่อ่ะลองดู
รอบแรกก่อนรอบแบบรอบใหญ่ แล้วก็คัดลงไปอีกนะคะ
ครับผม
อันนี้เป็นรายชื่อที่มีมาทั้งหมด
ครับ
สามสิบป่ะใช่ไหมประมาณนั้นป่ะ
ไม่ใช่ยี่สิบสอง
เยอะอะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้
เออ
เนี่ยค่ะก็เนี่ย list มาไม่อ่านแล้วกันนะ เพราะว่าเยอะมาก
เออ ครับผม
แต่ที่ไล่ลงมาเนี่ย
เอมี่มาร์ติเนส <laughs> โอ้โห
เอมี่มาร์ติเนสก็ติด เอ็มบัปเป้
อืม
เมสซี่ คิมมินแจอย่างเงี้ย
อ่า โอเดกา
คือแบบเฮ้ย อันนี้คือใน list ใหญ่ list รอบแรก
ครับผม
โอนาน่า
อืม
อ่าดูแล้วกัน
โห
ซาร่าติด
อ๋อโอนาน่าเขาอินเตอร์ได้ไง
อ่าใช่ แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือ ไม่มีรายชื่อของคริสเตียโน โรนัลโดเป็นครั้งแรกในรอบ
ครับ
ยี่สิบ ปี
อืม
คือ คือ คือมัน มันจะบอกว่าไม่แปลก ก็ ก็ได้แต่
อ่าแต่มันเป็นครั้งแรกในรอบสองทศวรรษเนี่ย
ถ้าจะมองว่า ใน list อะ ใน list รายชื่ออะ
ครับ
เยอะนะป๊อป
อ่า
ก็อย่างน้อยควรจะมีโรนัลโดติดมาไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คือไม่ติดแม้กระทั่งในรอบ
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับยูฟ่าด้วยเนอะเพราะว่ามันเป็น magazine เนอะจะมาบอกว่าเล่นนอกยุโรปก็ไม่ได้ไม่ใช่นะ
ใช่เขาแยกกันไปแล้ว อื ม ก็ ก็เลย โอ้โห ถือว่าเป็นข่าวเหมือนกันว่า เฮ้ย
อ่า
ทำไมแบบ แต่ถ้ามองในเรื่องของ ผลงานในช่วงที่เขาแบบ
เออ หรือทางเอ่อผู้ เป็นกรรมการในฟรองก์ฟุตบอลอาจจะมองว่า
นี่
ไปซาอุช่วงนั้นยังวัดไม่ค่อยได้หรือเปล่าเพราะช่วงนั้นคู่แข่งมันยังไม่ใช่ตอนนี้ไง
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นไปได้
ถ้าเราพูดกันจริงๆนะ
ก็เลย แต่ก็ ก็ ก็ ถามว่า เมื่อกี้ถามคุณผู้ชมใน live chat กับในออนไลน์ไป
อืม
เขาบอกว่าไม่แปลก ไม่แปลก แต่สำหรับแม่รู้สึกว่าก็แปลกนิดนึงนะเพราะในเมื่อแบบ
อ่า นักเตะมันดูเยอะเนาะ
โอ้
อ่าใช่ไหม
ใช่นักเตะเยอะอะ
แต่เท่าที่โผล่มาตอนนี้ก็เหมาะสมแล้วนะบาเลล่าควิชาใช่ไหมเพราะพวกเนี้ยเขาก็เข้าชิง
ก็จริง ก็ไม่ไม่ไม่
แชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะเนี่ยก็
อ่ะ
แชมป์โลกอ่ะ
ใช่ แชมป์โลกเอ่ย
ใช่ไหม
อะไรเอ่ยก็
โอ้โหนี่แชมป์ยู ซี แอล เงี้ยดูดิ
อืม ก็ ก็ ก็ถ้ามองแบบนี้ก็ แฟนโรนัลโดอย่าโกรธเรานะ เราก็คือว่าก็เข้าใจได้
จากตรงนี้ เดากันดีกว่าว่าสามคนน่ะ
ว่า สุดท้าย
เออจะเป็นใครอันนี้น่าสนใจเพราะอะไรรู้ป่ะ
ฮาแลนด์มาแล้วหนึ่ง มาแน่นอน
ลิโอเนลเมสซี่เนี่ย ถ้ารอบนี้ยังติดสามคนอีกอ่ะรอบที่แล้วเหมาะสมนะฮะการที่ได้ฟุตบอลโลก
ไม่แต่ว่า เมสซี่ อ๋อ ฟุตบอลโลกมันนับไปรอบที่แล้วแล้วนี่เนาะ
ใช่ครับ
ฮะ เราว่า พี่ว่าฮาแลนด์มาแน่ๆหนึ่งคน
เออร์ลิงฮาแลนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ
ดีไม่ดีจะได้ด้วย
อืมมีสิทธิ์
เพราะอูฤดูกาลที่แล้วใครจะเอาเขาลงอ่ะ
อ๋อมีสิทธิ์
ถูกปะ
เควินเดอบรอยไปมี เอ่อความผิดพลาดนิดนึงตรงที่รอบชิงเจ็บทุกรอบเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะจูเนียร์นี่ก็ work